สุภโชคสารชาติตอบสื่อญี่ปุ่นมั่นใจช้างศึกมีโอกาสเข้ารอบคัดบอลโลกเอเชียรอบสาม สุภโชคสารชาติแนวรุกคอนซาโดเลซัปโปโรแสดงความมั่นใจกับโอกาสที่ทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสาม ช้างศึกภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิสร้างเซอร์ไพรส์เมื่อบุกไปเสมอเกาหลีใต้ถึงโซเวิร์นกัปสเตเดียมหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บหนึ่งแต้มล้ำค่าได้สำเร็จก่อนจะกลับมาเปิดราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนทัพโสมขาวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาแต่พลาดท่าถูกคู่แข่งบุกมาถล่มศูนย์ประตูต่อสามไร้แต้มติดมือในบ้านตัวเอง ขณะที่สุภโชคสารชาติซึ่งเพิ่งเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นเพื่อร่วมฝึกซ้อมกับคอนซาโดเลซัปโปโรเรียกความฟิตสำหรับเกมเจลีกนัดถัดไปได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นซึ่งเขาได้พูดถึงเกมที่เสมอกับเกาหลีใต้และโอกาสเข้ารอบต่อไปของไทยในมุมมองของเขาว่า ในขณะที่เราต้องการผลการแข่งขันโค้ชเลือกที่จะเล่นตั้งแต่แนวรับไปจนถึงเกมโต้กลับเราหวังว่าจะได้แต้มเดียวจากโอกาสเล็กๆน้อยๆดังนั้นผมจึงพอใจกับผลการแข่งขัน เกาหลีใต้เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งดังนั้นการเสมอกันจึงเป็นผลการแข่งขันที่ดีเพียงพอ เรามีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปได้หากเราสามารถเก็บสามแต้มจากทั้งสองเกมที่เหลือเราก็จะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ สุภโชคสารชาติ กล่าว ปัจจุบันทีมชาติไทยหล่นมารั้งอันดับสามของตารางมีสี่คะแนนจากสี่นัดโดยเกาหลีใต้ทีมจ่าฝูงมีสิบคะแนนและจีนทีมรองจ่าฝูงมีเจ็ดคะแนนส่วนโปรแกรมสองนัดสุดท้ายทัพช้างศึกมีคิวบุกไปเยือนจีนวันที่หกมิถุนายนต่อด้วยเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด